อ่ะพี่เริ่มเลยนะอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับผม
สภาพจิตใจเรา
ดีครับผม
เออ อย่ายิ้มสิพี่เขิน
<laughs> ครับผมก็ happy ดีครับผมตอนนี้ผมก็ทำงานแล้วก็ ทำบ้านเด็กด้วยครับสนุกดีครับ YBL สนุกมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยครับ
เออ เออ เออ
ครับผม
หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ
หัวใจเป็นไงบ้าง
หัวใจก็ดีครับผม
อือหืออืม
ก็
แบบว่ามันโอเคแล้วอะไร
โอเคครับโอเค
เออ
ตอนนี้โอเคเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ขอถามตรงชีวิตโสดมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ของเรา
ที่สุดก็ อย่างว่าไม่ได้โสดมานานเนาะก็รู้สึกว่าแรกๆก็
อืมอ่า
วิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็ ผมได้มาทำบาสเด็กของ YBL ไงครับก็เลยมีเวลาที่แบบไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมสนุกแต่ตอนนี้ผมโอเคทุกอย่างแล้ว
อืม อืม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 มันจัดการยากไหมครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้ว่ากระทิงไม่ได้โสดมานานพอมาโสดปุ๊บมัน
ครับ
เขาเรียกมันงงงมีไหม
อืม
จัดการตัวเองยังไง
งงมันก็ไม่งงอะครับคือเราก็ ผมว่าเหมือนอายุทิ้งตอนนี้เหมือนแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเราโอเค เราโสดนะครับก็ มันคนละ feel แล้วกันพี่กับแบบเมื่อก่อนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราโสดมันอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันโสดก็อีกแบบหนึ่งผมรู้สึกว่า ก็ happy ทุก moment ที่ผมเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาในการแบบฟื้นฟูตัวเองนานไหมอะไร
หิวใจ
อืม ก็สักพักหนึ่งครับ
เอออย่างช่วงที่ผ่านมาทีอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าอยากสื่อสารเรื่องนี้มากนักเป็นเพราะว่าเราอยู่สภาพจิตใจเราด้วย
อ่า อ่าใช่ครับก็ไม่ครับที่จริงเอาจริงๆคือทิงอะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วพี่แล้วก็ถ้าผม happy ตอบเท่าไหนผมก็ตอบอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบบางเรื่องผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอยากบอกออกสื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าทิงไม่อยากเล่าให้คนอื่นนะพี่ผมก็มีคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่าให้ฟังอย่างเพื่อนใกล้ตัวคนใกล้ๆตัวผมก็เล่าให้ตลอดครับแต่ว่าแบบ
อืม
มันเขินนะเวลาผมมาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ข้างนอกไงครับมันก็เป็นความสบายใจตัวเองด้วยไงครับ
อืม
พอมันอยู่ในสถานะโสดแล้ว
อืม
ช่วงวางแผนยังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปยังไงอะไร
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็คือเรื่อยๆเลยพี่ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็โฟกัสกับเรื่องทีมบาสครับทีมบาสเด็กแล้วก็เป็น
เออ
เรื่องงานมากกว่าครับตอนนี้ใช่ครับ
งานเป็นหลัก แต่ความกระทิงอ่ะคนก็จะมองว่า
ตอน
เออตอนพี่ถามก่อนเราโสดมาระยะเวลาเท่าไหร่สำหรับทิง
ฮอตหล่อ
อืม
ในช่วงที่เป็นข่าวเลยป่ะ
จำไม่ได้ ใช่ครับน่าจะช่วงนั้นแต่ผมอะคือผมไม่เป็นคนไม่ได้นับอะไรเรื่องพวกนี้เลย
อ่ะเข้าใจแบบว่าเพราะว่ามันข่าวมันออกประมาณต้นปีแล้วก็มาพีคอีกทีประมาณปลายมีนาต้นเมษา
ครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นเลยพี่ประมาณนั้นครับ
อืมพี่ใช้คำว่า move on ได้มาสำหรับกระทิง
ก็ move on ได้ไหมเหรอ move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมก็คือผมว่าจริงๆอ่ะ เรามันก็คือ ปกติเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมัน move on ไหมก็ เหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเคแล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง
เออ เหมือนคุยกันมาแล้วมาคุยกันว่าอะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดนะครับผม
ก็ยังคุยกันยังเป็นเพื่อนกันได้
ก็อนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้
พี่เห็นเขา
<laughs> ผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
อ๋อแล้วเห็นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ไหมหญิงหลังจากที่แบบลดสถานะกันแล้วอะ
อืม เอาเห็นครับ
ได้ดูไหม
เอ๊ะไม่ได้ดูแต่เห็นรูปเห็นรูปครับ
เออ เออเออ
เขาบอกว่าเขาเสียใจถ้าแบบรักครั้งต่อไปอยากให้คนที่เข้ามาเป็นคนซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
กระทิงรู้สึกไงกับคำนี้มาถึง
ก็ผมก็หวังดีกับเขานะครับก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกันครับ
เออ อื
จบกันด้วยดีครับ
ม อืมแต่กระทิงรู้สึกไงพอเราโสดหลายคนก็จะรู้สึกแบบว่ากระทิงโสดสักทีเพราะว่าหลายคนติดภาพตั้งแต่เราเข้าวงการมาเราเออ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่พอวันเนี้ย
ก็
พี่ถามตรงคือมันเนื้อหอมมากขึ้นไหม
เนื้อหอมมากคือ <laughs> ก็ไม่แล้วพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอ่ะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอรอบเนี้ยทิงรู้สึกว่าโอเคผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้นครับ
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก่อน อ่า อืมอย่างพอมันโสดอย่างเมื่อกี้ที่พี่ถามไปมันมีคนเข้ามา อยากทำความรู้จักกับเราเยอะไหมอ่ะ
ก็มีคนว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่มีใคร
แต่ว่า
ไม่มี
มาขาย
ตอนนี้เรา
ใคร
ขนมจีบเราหรืออะไร
ฮะ ขายขนมจีบเหรอ
อ๋อ
ไม่ยังครับ
แบบทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
DM อะไรอย่างเงี้ยลูก
เออมี DM นะ
DM มาไหมไม่มี
ไม่มี
คือผมอะช่วงนี้คือผมเป็นคนไม่ค่อยตอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็จะมีแบบคุยแต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสครับแล้วก็ผมอะมีเป็นโค้ชบาสเด็กก็ช่วงนี้ก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าโฟกัสเด็ก
อ่าใช่
อ่ะแล้วมุมมองความรักของเราเป็นยังไง
ณวันนี้ในความที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออ
ก็ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับถ้าแบบว่า มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมไม่มี type ตายตัวผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
เราไม่ได้เข็ดเรื่องความรักใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่กับ อดีตคนรักเราคบกันมานานมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับก็ไม่ได้เข็ดนะครับผมว่า ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อะพี่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผมมันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับ
อืมไม่งั้นพี่ถามถ้าเราจะมีรักครั้งใหม่ มันจะต้องเป็นยังไงสำหรับเราที่เรามองไว้อนาคต
รักครั้งใหม่ <laughs> อันนี้ตาม feel เลยพี่รักครั้งใหม่ก็คือถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็น
เออ
เรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าอย่างเงี้ยครับแบบ
เออเออเออ
ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่เคยอ่ะก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเคถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็
เออเออ
ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วมันจะมายังไงในเมื่อเราไม่ออกจากสนามบาสเลยลูก
ก็
ไม่ไปผับไม่ไปไหนไม่ไปกลางคืนหนูจะไปยังไง
เออก็มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไปเที่ยวบ้างครับแต่ว่าเออเนาะช่วงนี้ผมก็อยู่สนามบาสบ่อยแล้วก็มีแข่งบาสเวิร์กพอยต์ด้วย
อ่า เออ มันมีดีลผ่านเพื่อนเรามะ
ดีผ่านด้วย
เพื่อนเออไม่เพื่อนเราแบบว่าเออ
เพื่อนแนะน
เพื่อนแนะนำ
แนะนำมา
ำ
เหรอ
เออ
เออ
ไม่มีเพื่อนแนะนำไม่มีตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้
เออ
เออ
ยังครับ
เออ
ถ้าเขาเข้ามาจีบเราเราทำตัวถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้โสดมานาน
เออเนาะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำตัวถูกไหม
เออ
ก็ต้องลองดูครับก็ต้องลองดูแต่ผมแบบผมก็เปิดโอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไงแต่ก็ตามวิวอาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
เออ เออในแก๊งเราโสดกันเยอะมั้ยไอ้ที่เล่นบาสด้วยกันเนี่ยเป็นทีมกันเนี่ย
โอ้ เยอะครับครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้
โอ้โห
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนโสดเยอะ
มีเพื่อนโสดเยอะครับ ก็เลยแบบโอเคเรามีกีฬาเล่นกันมีคนแบบที่แบบโสดๆเหมือนกันก็โอเคมาเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อย่างนี้ก็คือเอาแรงเอาความ ทุ่มเทไปอยู่กับลูกบาสอย่างเดียว
ช่วงนี้ใช่
อืม
ช่วงนี้ใช่เลยครับเพราะว่าทิงมีแข่งบาสตัวเองด้วยแล้วก็ของเด็กด้วยไงครับก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ผมอยู่กับบาสบ่อยมากแต่ถามว่ามีความสุขไหมผม
เออ อืม อืม
happy นะเพราะว่าแบบปกติทิงจะเป็นคนที่โอเคถ่ายละครตลอดใช่ไหมพี่แบบเหมือนเราเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆแต่ว่ารอบนี้ทิงรู้สึกว่าโอเคเราแบบ
อืม
เอ้ย feel ใหม่ตัวเองเหมือนกันที่แบบเอ้ยเรามาเป็นโค้ชเด็กด้วยนะแล้วก็แบบผมได้แข่งบาสในทีวีด้วยไงก็ดีใจมากๆแข่งบาสในทีวีแปลก
อืมสบายที่ชีวิต
มีรายการ
เออการเออ
รายการโอเค
อย่างพอเราเป็นนักแสดงอิสระแล้วมันจัดแจงชีวิตเรายังไงบ้างให้มันรู้สึกแบบว่าไม่ว่างรู้สึกว่ามีความสุขไปในทุกๆ part
ก็ผมว่ารู้สึกว่าพอผมเป็นอิสระแล้วก็ อีก feel เลยครับพี่มันแบบว่าเมื่อก่อนอ่ะพอผมมารู้สึกว่าผมอาจจะทำงานกับคนที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมแบบว่าวนๆมาเจอกันตลอดแต่ว่ารอบเนี้ย เหมือนทิ้งต้องออกมาข้างนอกนะต้องไป cast นะต้องอะไรเงี้ยแต่ถามว่า feel ดีไหมมันดีนะพี่เพราะว่าทิ้งตอนแรกอ่ะเด็กๆตอนที่เข้ามาใหม่ๆทิ้งก็ไล่ cast งี้เหมือนกันครับก็เหมือนเรากลับมา
เออ
feel ตัวเองอีกครั้งหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราต้องวิ่งเข้าหาวิ่งไป
อ่า
cast นะอะไรเงี้ยถามว่าสนุกไหมผมก็สนุกกับทุกช่วงชีวิตมากเลย
อ่า
แล้วเราจะได้เห็นอะไรที่มันน่าสนใจหลังจากนี้ไหมเจอหรือยัง
อืม ใน part ของงานแสดง
เออ
มีครับมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งพูดได้ไหมพี่โอเค
พูดได้
จะพูดอยู่แล้วลูก
พูดได้ยัง
จะพูดอยู่แล้วลูก
<laughs> ขอเช็คก่อน
เออเออ
เออ
โอเคครับ
ย้ำย้ำมาหน่อยอ่าอ่า
ครับผมก็มีเรื่องหนังผีนะครับลิลดาครับ
เออมี
อ่า
ผมเล่นกับพี่โยชิครับ
อ่าฮะ
เอ้ยเล่นกับโยชิรุ่นเดียวกันเนี่ย
เออ
เออเออ
รอดูเลยแล้ว
มันท้าทายเนาะมันท้าทาย
ท้าทายครับผมยังไม่เคยออกมาข้างนอกแบบเพิ่งออกมาข้างนอกจากปกติไงครับก็
อ่า เออ
แล้วก็มีไป cast ไปเรื่อยครับแต่ได้ยังไม่ได้ไม่รู้ก็เลยยังไม่กล้าบอกไงครับ
เหรอ
ครับครับแต่มีเรื่องนี้
อ่ะแล้วพอมันไม่ได้มันมี feel ยังไงบ้างนะวันนี้ที่เราเป็นกระทิงแล้วอะ
เออเราก็เป็นกระทิงขุนณรงค์อ่ะ
เออ
ผมว่าสำหรับผมอะ มันผมไม่ได้คิดนะว่าผมแบบเป็นใครเป็นอะไรยังไงครับผมก็คิดว่าโอเคทิ้งเป็นนักแสดงแล้วก็การที่ผมไป cast เนี่ยคือมันเหมือนแบบ ฝึกตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกอะทิงจะอยู่เหมือนแบบ feel comfort zone ตัวเองนิดนึงที่แบบว่าโอเคผมรู้จักคน ที่ทำงานกันบ่อยๆเวียนเจอกันบ่อยๆครับแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องไปเจอคนใหม่แล้ว
หน้าคุณตาบ้าง
ประสบการณ์ใหม่
เราต้องแบบเต็มร้อยตลอดเวลาตอนแรกๆอะทิงแบบไป cast ก็ยังแบบกึกกึกกักกักเหมือนเขินอยู่อย่างเงี้ยครับพอแบบเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองเนาะวนไปเรื่อยๆว่าเออโอเค
อ่า
รอบเนี้ยเรา โอเคนะเรา ต้องตั้งใจมากกว่าเดิมใส่100%เลยไป cast เรื่องใหม่อย่างเงี้ยสนุกมากครับ
ไม่ fail นะลูกแบบว่าเวลามันผิดหวัง
ไม่ fail พี่ไม่ fail ครับผมไม่ fail ครับเพราะว่าผมอะ ตอนผมเข้ามาแรกๆผมก็เป็นร้อยเรื่องแล้วกว่าจะได้เรื่องหนึ่งเหมือนหวยเลยครับ
เออ
ครับ
ไม่งั้นไม่ถามจริงตอนนี้นักแสดงคืออาชีพหลักไหมหรือว่าเราจะไปจริงจังกับบาสของเราไปเลย
อืมผมยัง หวังว่านักแสดงเป็นอาชีพหลักครับตอนนี้ใจผมก็คืออันดับหนึ่งก็คือนักแสดงครับแต่ว่าอาจจะแบบ
เออ
การทำงานบทบาทอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่แบบว่าตัวเองเลือกได้เองตัดสินใจกันเองแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลือกที่เหมาะสมกับตัวเอง
เออ เพราะหลายคนมองว่าเราจะไหลไปบาสเต็มที่เพราะว่าพอมันอิสระปุ๊บเราก็จะไปทุ่มเทกับบาสที่เราเคยตั้งหวังไว้
ครับ ไม่ครับ ช่วงนี้มันไม่มีอะไรทำเลย <laughs> มันเหมือนแบบช่วงพอเราเป็นอิสระใช่ไหมพี่ทิงก็ไม่ได้มีถ่ายละครตลอดก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราแบ่งเวลาตัวเองได้ก็เลยช่วงเนี้ยผมก็เลยโฟกัสกับบาสเยอะหน่อยแล้วก็
อืม
ถ้าพอมีช่วงที่เรากลับมาถ่ายงานเนี้ยผมก็อาจจะต้องหยุดบาสไปเหมือนเดิมเงี้ยครับแต่ก็ยังเล่นเป็นงานอดิเรกอยู่ครับแบบ
อ่า
เขาเรียกว่า
สิ่งที่รักกัน
อ่า
เออ
เล่นสนุกสนุกเงี้ยพี่ทุกวัน
เล่นกับมีนเหรอ
มี <laughs> ส่วนใหญ่ก็คู่ผมก็มีนะครับไปทุกสนามครับทิ้งกับมี
เออแล้วทำไมเราชอบเม้นดูแบบว่าตกสาววายนะ
ไม่
ล่าสุดเราเม้นเขาก็แบบ
มันเขียนว่า-120
เออ
มีนเขียนว่า-120ทิงก็ถามว่ามันคือค่าอะไร
เออ
แต่แล้ว
ข้ารักเองเออ
<laughs> ทีก็ไม่คิดว่ามีนมันจะตอบว่าค่ารักเองทีก็จะงงว่าเออค่าอะไรแค่นั้นเอง
เพราะหนุ่มวายเขาหนุ่มวายเขาเลย
คือเขาว่าเป็น
อ่าอ่า
เออ
มีนอ่ะมันเป็นว่าแบบรู้ว่าตอบยังไงอะไรยังไงอย่างเราเราก็ตกใจงงว่าเอ้ยมาทางนี้ด้วยเหรอ
วะ
แล้วเราฮอปไหมพอได้ยินค่าเองเราฮอปไหม
อะไร ฮะ
เขินไหมเราเขินไหม
เขินดิพี่ เราก็เฮ้ยมาเวไปเวค่ารักเองซะแล้วอะไร
แสดงว่าการที่พี่ออกเรือมาแต่ทีแรกพี่ว่าพี่ไปได้
เออ
เออ
ได้ไหมเรือนี้
ไม่ได้
ทิงมีนไม่ได้เหรอลูก
ยัง ยัง
คือให้ผมแบ
ทายต่อไม่ได้เหรอ
บชนกันในสนามบาสผมยังสนุกกว่าที่ผมไปเล่นวายกับมีน
อ้าวก็ชนกันมันก็มี moment นะ
มิตรภาพไม่ได้เหรอลูก
ไม่ใช่พี่คือทิงกับมีนสนิทกันมากๆเลยนะ
ครับ
คือผมมองหน้ากันใกล้ๆเนี่ยพี่เป็นว่าแบบว่าสนิทกับเพื่อนแล้วพี่มองหน้ากันใกล้ๆมันฮาเลยพี่
เออ
และผมไปเล่นซีรีส์วายกับมีนทั้งเรื่องเงี้ยโอ้โหท้องแข็งตายเลย
เออ อ่ะไม่พี่ถามเลย
อันนี้สำหรับผมนะ
เวลาปะทะกันในสนามแล้วแฟนคลับที่เขาไปตั้งใจดู
ครับ
เออเขาจะวีดมาแบบโอ๊ย
ไม่นะผมว่าจริงๆอะครับคือกีฬาบาสที่เวลาเล่นอะซึ่งกีฬาบาสจริงๆมันเป็นกีฬาปะทะอยู่แล้วพี่แล้วก็
เออเออเออ
มีนอ่ะมีนก็เล่นบาสมาตั้งแต่เด็กผมก็เล่นบาสมาตั้งแต่เด็กเรารู้อยู่แล้วว่ากติกาการปะทะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติซึ่งเกมที่แบบเป็นลีกอะหนักกว่านี้อีกนะพี่แต่ว่า
อ่า อืม
เราอะรู้ว่าโอเคเราเต็มที่100%เราให้เกียรติกันใน way นี้ก็คือโอเคถ้าเราเจอกันเราใส่กัน100%เราจะไม่มาแบบปล่อยกันเล่นอย่างนี้
อืมอืม
ก็คือผมให้เกียรติคุณด้วยการที่ผมเล่นเต็มที่คุณก็ต้องให้เกียรติผมในการเล่นเต็มที่
อืมอืมอืม
พี่น้องไม่มีจบในสนามก็ขอโทษกันเหมือนเดิมแต่มันมีกรรมการอยู่พี่
อ่า อ่า
อ่า
คือถ้าผมเล่นแรงเกินไปผมก็จะฟาวล์
อ่า
อ่า
เขาเล่นแรงเกินไปเขาก็จะฟาวล์แต่แบบว่า บาสอะมันเริ่มจากปะทะอยู่แล้วและยิ่ง3-3ที่เล่นกันอยู่เนี่ยครับมันสนามมันแคบพี่มันไม่เหมือน5-5ที่แบบ
อืมอืมอืม อ่า
อืม
เราสามารถใช้ความเร็วหนีคนอื่นได้เงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือมันแคบมันก็เลยต้องการแย่งพื้นที่ก็เลยต้องเป็นการ
กระจาย
contact ปะทะกันเงี้ยครับ
อืมเวลาเขากระแทกเราเราเจ็บไหมเพราะช่วงนี้เขาแขนใหญ่นะ
โอ้
เออ
น้ำหนักเกือบเท่าทิง
เออ
จริงเหรอทำไมอยู่ดีเขาตัวใหญ่ขึ้นมา
จริงๆคือมีนอะมีนบอกว่ามีนไม่ชอบตัวเล็กครับก็คือมีน
อ่า
เออ
ก็เลยชอบเล่น weight เล่นกินเวย์อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้ตัวเองขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะตอนที่เจอมีนอะมีนตัวเล็กมากๆเลยนะพี่เคยเห็นใช่ไหม
เออ ซีด เกียบเกียบ
เออ
เขาก็เลยจะภูมิใจช่วงนี้เขาแบบเขาตัวใหญ่เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ย
แล้วเห็นภาพล่าสุดไหมที่แบบว่าใส่เสื้อสีขาวแล้วกล้ามแบบเป็นมัน
เออ
กล้ามปลอม ล้อเล่นล้อเล่น
ขิง
ล้อเล่นล้อเล่น
เออโอเค
เออ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
แกของเขาพี่ของเขา
อ่ะอินเสิร์ตนี่ลูก
กระทิงคะ